ว่าเนาะซุ้มหนีเฮ็ดหยังเนาะ
รวย
ว่าเนาะซุ้มหนีเฮ็ดหยังเนาะ
รวย
เออแก่บทเด้อครับเด้อ เขาเลยสิว่า อาจารย์นอนพาลูกศิษย์เป็นหยังเนาะ เอาบุญกฐินนะครับเด้องวดนี้แหละที่ถึงรางวัลที่หนึ่ง
อ่า สาธุ
เออเปลี่ยนมาท่าไหนเนี่ย
อ่า
โอ้ยเห็นบอกปูไว้ต้องเฮ็ดให้ครบเด้อ
ปูมักปูมักจะได้กว่าอาจารย์
ปูมากท่าหนาเขาอกโลกเขาละ
ค่ะ
ทาหน้าขาวเอา
ปู่ชอบยังไงนะคะ อาจารย์จัดให้นะคะ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุก
อ้าวผู้ใดล่ะสิเต้นผู้ท่านผู้สั้นขาเลยอาจารย์
เนี่ยตัวเต้นแล้วเฮา
ไม่มีไม่มี
โอ้ยสั่นขาก่อนอาจารย์นะ
เองโอเค
เออ ไอ้ท้าแป้งให้มาได้ปานเนี่ย
โอ้
ทาทางหลังแล้วหันมา
ย
อ่า
ทางข้างหลังแล้วหันมาไหม ขอบคุณครับ
อาเจตัง เอาท้าเอากันเลยดิ
น้อยพวด
ค่ะ
ได้
เอาโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วก่อนสงกรานต์โดน ว้าวเอาเหมือนเอาเหมือน ก่อนสงกรานต์นะครับ ถือไปน้ำ ต้องไปท้ามายังเห็นก่อนสงกรานต์เด้อท้าถือไปน้ำลูก ครับ
การก็ได้ทาแป้งให้
แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปด้วย
ทาแป้งให้ทุกคนเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะแก้บนปู่เด้อปู่เด้องวดก้อนข้างปู่ไว้แล้ว อ่า บ่ได้เฮ็ดเด้อปู่เด้องวดนี้อย่าเกียดเด้อแก้แล้วแล้วเดี๋ยวงวดหน้าบนใหม่แต่แก้งวดของงวดที่แล้วก่อนนะครับเด้อ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวดณตำหนักปู่ใหญ่
ลากลำโพงไปเด้อเฮียนคือเก่าเด้อครับทีมงาน ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับเด้อ เนี่ย
เอฟซีทั่วฟ้าเมืองไทยต่างเคารพปู่ใหญ่ของอาจารย์น็อตตี
ที่บุญทัพเราติกวนดูฟังเด้อ เออ
ฟ้อนหน่อย
ชื่อเสียง
ฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย ยูทูบเบอร์ฟ้อนด้วย
ทั้งปี
เออ
เมาในดอก
ตีวิบวับ
คนของเมืองว่างาน
ทำดีมันอยู่ที่ใจทำไปแล้วใจมันสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธา
เดี๋ยวไวไฟมันสิ รุดสนิทเน็ต ตอนนี้มีลูกศิษย์ เอฟ ซี ยังไม่กลับบ้านนะครับ ยังรออยู่
ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวดณตำหนักปู่ใหญ่
เพิ่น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 แห่ทาอะไรเนี่ย เฮ้ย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 
เอฟซีทั่วฟ้าเมืองไทยต่างเคารพปู่ใหญ่ของอาจารย์น็อตตี
อัน อันนี้ถูกหวยทุกเจ้านะครับ
ชื่อเสียงเขาเรื่องลืออีหลีพาลูกศิษย์รวยทั้งปี
โอ้นะครับเด้อ เพิ่นมารวมแก้บนน้ำเด้อครับเด้อ
เร็ว
อาจารย์น็อตตีวิบวับ
เออ
ทีมงานวังสามหมอนะครับ
เอ้
ทำดีมันอยู่ที่ใจทำไปแล้วใจเป็นสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือ
เชิญค่ะเชิญโอ้ได้หมูหลายเลยเออ ไปย่างย่างกล้วย
ณตำหนักปู่ใหญ่
กุญแจรถอย่าลืมนะมือนี่
ทำด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยให้ถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอู้ฟูลูกหลานปู่ใหญ่ ขอให้รวย รวย
รวยรวย
รวยรวยรวยให้ใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอู้ฟูลูกหลานปู่ใหญ่
แก้บนนะครับเด้อ
ขอให้รวย รวย
ฮะ
รวยรวยรวย
มันมันบอกกระตุกไปหรอก เขาเลยสิว่าอาจารย์นอนพาลูกศิษย์เป็นอย่างนั้น เอาบุญกฐินนะครับเด้องวดนี้แหละที่ถึงรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
แล้วจะครับ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ลูกศิษย์ยังไม่ได้กลับนะคะ ก็เลยมาฟ้อน ด้วยพอดี
ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวดณตำหนักปู่ใหญ่
อาจารย์อาจารย์ที่ไปหาปูเลยได้บาทเนี่ย ยังสวนทางมาว่ะ
เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างเคารพปู่ใหญ่ของอาจารย์น็อตตี้ ชื่อเสียงเขาเรื่องลืออีหลีพาลูกศิษย์รวยทั้งป
เด้อครับเด้อครับ เราต้องเดินฝั่งนี้ไหม
ี อาจารย์น็อตตี้วิบวับ
จะได้เห็นรถ เฮ้ยเฮ้ย
ทำดีมันอยู่ที่ใจทำไปแล้วใจเป็นสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือพระตำหนักปู่ใหญ่ ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยให้ถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอู่ฟูลูกหลานปู่ใหญ่
คือ ใครอยู่คนบ่หลาย ฝากแชร์ด้วยนะครับเข้ามาเมื่อกี้สัญญาณเราลืมเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ
ขอให้รวย รวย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 ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยให้ถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู
ว่าวันนี้เป็นการแก้บนปู่ก็ มี อาจารย์ก็ลากลำโพงกับยูทูบเบอร์มาแม่มาแม่ แล้วก็
่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอู่ฟูลูกหลานปู่ใหญ
ลูกศิษย์ ยังไม่กลับบ้านนะครับก็เลย มาร่วมขบวนแห่ให้แล้วก็บอกปู่นะครับงวดก่อน
่ ขอให้
กล่าวขอขมาที่
รวย รวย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 
บ่มีโชคนะครับ
รวย
ที่บ่ได้แก้บนให้แล้วงวดนี้ก็จะแก้บนให้แล้วแล้วก็ ไอ้ปูเอาโหสิกรรมงวดหน้าสิบนไม่ทะเลเขาชุดเน้นมีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็สามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดลูกศิษย์ลำลากลำโพงมาตั้งแต่เฮี้ยนใหม่ๆแล้วก็มาหอดสำนักกฐินแห่อ้อม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ใช่เพชรเลย แล้วอยากคืออยู่ว่าเขาเห็นอย่างเนาะ
เข้าตำหนักแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่อาจารย์กำลังแก้บนนะคะ วันนี้ก็มีลูกศิษย์มาด้วยนะคะ
โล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 
<laughs> ให้เพิ่นท่าน้ำแน่ เอาให้ เอฟ ซี เอาให้ เอฟ ซี ท่าน้ำแน่แป้ง เอาท่าแป้งก่อนเด้อจังได้แก้บน ทาแป้งนะคะ ตอนนี้แจกแป้งนะคะ
แมว ผู้ให้โชคเอา
ค่ะ เอามาเข้าไปข้างในน้ำ เอาเอาเข้าไปให้หมดทุกคนข้างใน
หมาหรือว่าเรากินขนมผม เฮ้ยคือรอแล้วอ่ะ
ว่า
กันไปนะครับ มาลำถวายให้กับปู่องค์ดำนะครับ ใครเข้ามาก็คือคำว่าสาธุ
อ่าท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้ อ่า เอาสิได้ถือเลขเด้องวดนี้พี่น้อง
เฮ้ยมึงไหนมาเต็งก็มาจ่ายออก
อ๋ออีหลีนะ
เออมามา
นั่น
วันนี้ถือว่าซ้อมเนาะ
อันนี้ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ไม่ได้ซ้อมแต่อาจารย์แก้จริงๆไงแก้บน
ปูเอ้ยแก้บนนะเด้อปูเด้องวดก่อนเฮ็ดบ่แล้ว งวด
ไปไหน แก้บนปู่องค์ดำนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ข้างหลังก็จะเป็นลูกศิษย์ที่มาจาก วังสามหมอนะครับ ถูกรางวัลที่ห้า
โอ้บ่เปิดเนาะ
ใบนะครับ
เออโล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 ปูโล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  ปูเอ้ยมาแก้บนนะเด้อปูเด้อตามสัญญางวดก่อนลืมอีดี งวดก่อนนั่นมาบ่มาบ่แล้วเด้อปูเด้องวดนี้ก็มาแก้แล้ว เออพี่น้องเพิ่นก็มารับน้ำพอดีเลย งวดงวดก่อนแห่อยู่แตะวาบ่แล้วเด้อปูเด้องวดนี้ก็มาแก้แล้วกะ ขอแก้บนงวดที่ผ่านมาสิ่งใดล่วงเกินผิดพลาดไปก็ขออภัยละกะขอบนปูอีกสิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกปฏิหารย์ใหม่อย่าให้ขายหน้าขายตาเพิ่นให้คนซาใหม่กะขอบนปูกะสีลากลำโพงตั้งแต่บ้าน มาคือกันแล้วก็มาฮอดสำนักแล้วก็จะแห่อ้อมปูสามรอบแล้วก็จะอ้อม อ่าสำนักอีกสามรอบเด้อปูเด้อให้ปูเมตตานำแล้วก็ส่วนแห่ใหญ่กะสิตั้งห่างนี่ก็จะไปพาแห่มาตามอำเภอคือเก่าบ่เอาไก่แล้วก็มาหานี่คือเก่าเด้อปูเด้อแล้วก็ถ้าเอาเลขชุดเน้นชุดเน้นก็จะมีศูนย์สี่ซื้อหยังอะไรไงมีศูนย์มีศูนย์สี่มีศูนย์เจ็ดมีสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดสามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่แปดฟังอีกเทื่อมีศูนย์เด้อสิบหกพฤศจิกามีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดสามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดถ้าออกในชุดนี้ลูกก็จะมาแก้บนให้ปูเด้อสาธุสาธุสาธุแล้วก็คือเก้าผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปูองค์ดำปูเวทองค์ยามณีจันทามนตาเด้อสาธุ เฮ้เฮ้ เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย บ่เพลงเพลงนี้บ่ติดลิขสิทธิ์เด้อบ่ติดบ่ติดครับ การแก้บนนะครับรอบก่อน คือว่าหลักตอนก่อนเป็นกระแสคนเมืองแก้บนเป็นหมื่นอ่ะรอบนี้ก็พันเจ็ดนะครับปัญหา มีสัญญาณแล้วก็บอกผู้แล้วว่าสิบหกพฤศจิกาเนี่ย อ่า
ค่ะ
บนผู้ไว้ส่วนตัวเลยก็คือว่าลากลำโพงมาแต่เฮียนคือเก่าอีกล่ะพี่น้องกับทีมงานเฮานี่ล่ะหันสำนีว่าหลายบ่ให้บุญไหว้ล่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลากมาแต่เฮียนมาหอดปูปุ๊บอ้อมสำนักสามรอบแล้วก็จะมาอ้อมปูหมองนี้อีกสามรอบนั่นคือแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุด
อืม
ถวายภูมิดำผู้เวทุงงามไม่นี่จันท่าเด้อละกะขอให้มีเลขสิบหกวิกาซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์นะครับ
ค่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดสามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปดให้มาชุดนี้แล้วปูเด้อสิได้มาแก้บนส่วนแห่ใหญ่ที่คนหลายผู้พันเขาก็แห่ตามเพื่อมาร้านจอดรถครับอันนั้นจะบ่ได้ให้เขามาหาปูกับแห่ไปตรงนั้นนะครับปูเพิ่นจังสิบ่วุ่นวายกับ
มีมีเลขอะไรเพิ่มมาบ้างบอกเอฟ ซี ถาม
เลขเพิ่มตอนนี้บ่ทันมีรอดแต่เลขถูกอย่างเดียวเลยครับวันที่สิบห้าครับ
ค่ะ ไม่มีนะคะรอ
งวดนี้ถือเข็ดจังหน่อยจะพยายามบ่บ่ปล่อยก่อนครับแม่น
ค่ะ
กับมีแต่เลขฝันที่ที่เคยฝันแต่ว่าเอ่อดราม่าเริ่มมาแล้วเลขก็สิฮอดมือร้อยเลขนะครับอ่าผมมักกับมักชุดศูนย์ผมนี่เด้อเลขฝันกันแล้วแต่ไผมักบ่มักเราบ่ได้เกี่ยวกันนะครับ
แบนหมุนละเครื่องบนนะ
<laughs> แปดกับเหมือนเด้อทีมงานยูทูบเบอร์ครับกะเดี๋ยวที่ทางเขาไม่แห่น้ำกันครับไม่แห่น้ำกันเด้ออาสาธุเด้อปูเด้อสา
สาธุ
ธุ
สาธุสาธ
สาธุอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับอาจารย์กสิขออนุญาตปิดไลฟ์เด้อขอบคุณที่เข้ามาดูขอให้เป็นผู้โชคดีปาฏิหาริย์ใหม่เชื่อและศรัทธาเท่านั้น
ุ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ถึงจะได้กับปู่ครับสาธุครับ
เชื่อและศรัทธาเท่านั้นุถึงจะได้กับปู่นะครับ
สาธ